สวัสดีค่ะ วันเสาร์เล่าเรื่องนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องของ Monkeypox นะคะ ก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายๆคนก็คงได้ติดตามข่าว แล้วก็ เอ่อเท่าที่สัมผัสเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะกังวลใช่ไหมคะว่า ความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยโควิดเพิ่งจะผ่านไปมีโรคระบาดใหม่มาอีกแล้วเหรอ ทีนี้เราก็มาดูข้อมูลของตัว Monkeypox กันเนี่ยนะคะหรือว่าถ้าเรียกกันเป็นภาษาไทยก็คือไข้ฝีดาษลิงนั่นเองนะคะ ตอนนี้ที่มีรายงานก็ประมาณ สิบห้า ประเทศแล้วนะคะ ที่มีการค้นพบว่ามีผู้ติดเชื้อเอ่อไข้ฝีดาษลิงอันนี้นะคะ เริ่มต้นเดิมทีเนี่ยก็ แหล่งที่คาดว่าเป็นแหล่งกำเนิดก็มาจากทวีปแอฟริกานะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็เพราะว่า ทวีปแอฟริกาเนี่ยเป็นประเทศหรือว่าเป็น ดินแดนที่การสาธารณสุขยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นการที่ว่า มีการติดเชื้อจากสัตว์สู่คนหรือว่าคนสู่คนเนี่ยก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้อยู่นะคะ ตัว ฝีดาษเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วในประเทศไทยก่อนหน้านี้ก็เคยมีการระบาดมาแล้วนะคะ ตั้งแต่นู้นสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองนู่นนะคะ ซึ่งเอ่อเราเรียกกันว่าไข้ทรพิษหรือว่าไข้ฝีดาษนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียก smallpox อันนั้นก็เคยมีการระบาดมาแล้ว แล้วก็ได้รักษาจนหายจนจบไปแล้ว ทีนี้เอ่อเราอาจจะคุ้นเคยตัววัคซีนที่เราเรียกกันว่าปลูกฝีนะคะ ถ้าคนที่อายุมากกว่า สี่สิบ ปีเนี่ยจะมีรอยแผลเป็นของการปลูกฝีอยู่นะคะ แต่ว่ารุ่นหลังแม้กระทั่งตัวเสาเองนะคะ แล้วก็อายุน้อยกว่าเสาลงไปนะคะ ก็จะไม่มีการปลูกฝีกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้มีภูมิป้องกันตัวเชื้อไวรัสอันนี้นะคะ เอ่อ ครั้งนี้ในรอบนี้ที่ พบการแพร่ระบาดเนี่ยคาดการณ์ว่าเกิดขึ้นจากกลุ่มของสัตว์แทะนะคะ ไม่ใช่แต่ว่าลิงนะคะ เราเรียกว่า Monkeypox ใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าลิงเป็นพาหะนำเชื้อเท่านั้น ก็ยังมีพวกสัตว์แทะนะคะ เขาบอกว่าในกลุ่มของสัตว์ป่าประเภท หนูป่ากระต่ายกระรอกอะไรพวกนี้ก็เป็นพาหะนำโรคได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้การเริ่มต้นเนี่ยอาจจะมาจากสัตว์ ไปกัดคนหรือว่าการไปสัมผัสสัตว์แล้วก็มีการติดเชื้อนะคะ แต่ว่าใน รุ่นหลังเนี่ย น่าจะมาจากคนสู่คน เพราะว่ามีการค้นพบว่ามีหลายคนที่ไม่ได้มีประวัติเดินทางไปที่แอฟริกาหรือว่าไม่ได้สัมผัสสัตว์เนี่ยนะคะ ก็ติดเชื้อ ตอนนี้มีการ ติดเชื้อไปทั้ง ยุโรป อเมริกา แคนาดา ออสเตรเลียนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าจะมาเมืองไทยไหม ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ หรืออาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ แล้วแต่นะคะว่า คนที่เขาติดเชื้อเนี่ย หรือว่าประเทศต้นทางทวีปยุโรป แอฟริกา อเมริกาที่มีผู้ป่วยแล้วเนี่ย เขาสามารถกักกัน หรือว่าป้องกันไม่ให้ผู้ติดเชื้อเนี่ยเดินทางไปได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูก่อนนะคะว่าจะไปก่อนที่จะมาถึงว่าเอ่อมีคนติดเชื้อในเมืองไทยหรือว่าการลุกลามไปแค่ไหนเนี่ยเอาแค่ว่าเรามารู้จักโรคนี้กันก่อนนะคะ อาการของโรคนี้นะคะก็คล้ายๆกับไข้ฝีดาษที่เราเคยระบาดหรือว่าไข้ฝีดาษที่เราเคยรู้จักนะคะ ก็อย่างเช่นมีอาการไข้หนาวสั่นนะคะ มีต่อมน้ำเหลืองโต มีปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดเมื่อยตัวนะคะ แล้วก็ที่เป็น signature หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของโรคนี้เลยก็คือการมีผื่นหรือว่าตุ่มแดงเกิดขึ้นทั่วร่างกายนะคะ ใบหน้าเป็นผื่นที่เป็นตุ่มนะคะ เป็นตุ่มใสแล้วก็พอนานไปไอ้เจ้าตุ่มใสเนี่ยก็จะกลายเป็นหนอง แล้วก็ไอ้หนองเนี่ยอาจจะแตกหรือว่าอาจจะยุบไปกลายเป็นสะเก็ดแล้วก็หลุดลอกไปทั้งหมดระยะของการก่อโรคหรือว่าเกิดโรคเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ จนถึง สามหรือสี่ สัปดาห์ไปเลยนะคะ ยี่สิบเอ็ด วัน เป็นอย่างต่ำไปจนถึง ยี่สิบแปด วันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระยะของการเกิดโรคจนถึงระยะของโรคหาย ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็สามารถหายเองได้นะคะ มีภูมิคุ้มกันเราก็หายเองก็เหมือนเราเป็นอีสุกอีใสนะคะ บางคนนึกภาพไม่ออกไข้ฝีดาษเป็นยังไงก็ คล้ายๆสุกใสเหมือนกัน แต่ว่า เอ่อผื่นหรือตุ่มที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ มันจะใหญ่กว่าของสุกใส แล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองโต แล้วก็มีอาการที่ค่อนข้างรุนแรงมากกว่า ทีนี้การติดเชื้อนะคะ นอกจากสัตว์สู่สัตว์แล้ว คนสู่คนติดต่อได้ทางไหนนะคะ ก็ติดต่อได้ทาง สารคัดหลั่ง ไม่ว่าจะเป็นเลือด เหงื่อ น้ำมูก น้ำลาย เพศสัมพันธ์นะคะ เสื้อผ้าของใช้ของคนที่ป่วยนะคะ ก็จะสามารถติดต่อได้ เพราะนั้นคนที่ดูแลผู้ป่วยหรือคนที่ไปสัมผัสเนี่ย ก็อาจจะติดต่อได้ ถามว่าความรุนแรงมากน้อยแค่ไหน คิดว่าในตอนนี้ยังไม่ต้องกังวลมากจนถึงขั้นแบบ ท้อแท้หรือว่าคิดว่ามันจะกลายเป็นโรคที่เป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ เพราะว่าหนึ่งมันยังไม่เข้าเมืองไทย สองถ้าเป็นนะคะ เราสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ อาจจะแตกต่างจากโควิดตรงที่ว่าโควิดบางทีก็ไม่แสดงอาการ แต่ตัว Monkeypox เนี่ยคนป่วยเนี่ยแสดงอาการอยู่แล้วนะคะ เรามองเห็นมีผื่นเกิดขึ้นมีตุ่มน้ำเกิดขึ้นให้เห็นเป็นที่ผิวหนังอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะบริเวณหน้าตาอย่างเงี้ยถึงใส่แมสก็ปิดไม่มิดเนาะเพราะว่าอยู่ที่หน้าผากที่คางก็ที่คออะไรเงี้ยก็สามารถมองเห็นได้นะคะ แล้วก็การรักษานะคะตอนนี้ก็ถามว่าเอ่อยังไม่ยังไม่ได้มียายังไม่ได้มีวัคซีนแต่เราเคยมีเชื้อเก่าของตัว ฝีดาษหรือว่า smallpox นะคะซึ่งสามารถนำมา ทำเป็นวัคซีนได้ซึ่งตอนนี้ทำแล้วแหละนะคะซึ่งตอนนี้คิดว่ามีการ ทำวัคซีนของตัว Monkeypox อันนี้ อยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยน่าจะเริ่มมีการทำวิจัยแล้วก็ทำออกมาแล้วนะคะซึ่งถ้าทำไม่ทันแล้วมีการแพร่ระบาดมากเนี่ยถามว่าวัคซีนเดิมของตัวฝีดาษเก่าเนี่ยตัว smallpox เนี่ยเอามาใช้ได้ไหมได้นะคะได้ผลอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นถือว่าเป็นไวรัสในกลุ่มเดียวกันนะคะก็ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปเราเคยเอาชนะมันมาได้แล้วรอบหนึ่งนะคะเพราะนั้นอย่างร้ายแง่ร้ายที่สุดเราก็ต้องมาปลูกฝีกันใหม่แค่นั้นเองนะคะแต่ในส่วนของเด็กๆทีนี้ ในกลุ่มของคนที่ป่วยไปแล้วนะคะที่แอฟริกาเนี่ยก็พบว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กๆเนี่ยนะคะที่ที่ติดเชื้อ ตัวนี้เสียชีวิตได้นะคะเพราะนั้นถ้าจะระวังก็ระวังมากๆในกลุ่มของเด็กเพราะว่าเขายังไม่มีภูมิต้านทานมากพอที่จะ ต่อสู้กับโรคนะคะแต่ในผู้ใหญ่เนี่ยคิดว่า พ้นระยะของโรคเราก็สามารถหายได้เองได้ ก็ เป็นอะไรที่ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะมีการระบาดเข้ามาในเมืองไทยหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็มีการเเดินทางกันสะดวกมากขึ้นนะคะเพราะนั้นการนำเชื้อก็อาจจะมากขึ้นตามนะคะแต่ถ้ายังไงถ้ามีรายงานผู้ติดเชื้อในประเทศไทยแล้วเดี๋ยว เราก็ต้องมาคุยกันอีกทีนึงเนาะถึงแม้ว่าเราจะมองว่าเอ้ยมันยังไม่เข้าเมืองไทยมันยังไม่ได้ระบาดรุนแรงแต่ว่าตอนนี้ องค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ ก็มีการประชุมแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับ ไข้ ฝีดาษลิงอันนี้กันแล้วนะคะ ก็ติดตามต่อไปนะคะถ้ามีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวเราก็มาเล่าให้ฟังกันอีกในคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ